ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงมื้อนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับสิสิ้นเดือนมีนาละเด้อครับพี่น้องครับราคาข้าวมาคือร่วงลงร่วงลงสำหรับนาปรังครับพี่น้องครับอีสานย่ำแย่แห้งนะครับพี่น้องครับห้าบาทกว่าส่วนหลายสำได้ครับพี่น้องส่วนหน่อยก็หกบาทว่าซั่นครับพี่น้องแต่ทางอุบลราชธานีของบ้านเบาศักดิ์ศรีเองนะครับปลูกข้าว มะลินะครับกขสิบห้ากับหนึ่งศูนย์ห้าใส่นาปรังนะครับพี่น้องเพิ่นก็หว่านมานี่เป็นเวลาสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับผลก็ ให้ผลดีนะครับนาปรังนี่ เก็บเกี่ยวแล้วได้ผลผลิตดีนะครับเท่าที่เห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่ในภาพเหมือนคือข้าวกขสิบห้านาปรังจังหวัดอุบลราชธานีนะครับบ่าวศักดิ์ศรีไทยใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับพี่น้องครับเป็นข้าวกขสิบห้านาปรังที่เพิ่นบอกว่าข้าวนี่มันใส่ได้แต่หน้าปีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับกับกขสิบห้าสามารถใส่นาปรังได้เด้อหว่านช่วงประมาณปลายเดือนธันวาจนฮอดสิบห้ามกราครับพี่น้องครับราคาในมื้อนี้ครับในพื้นที่นะครับมะลิกขสิบห้าเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วสิเว้าพี่น้องฟังก่อนอื่นนะครับเฮาก็มารายงานทาง อ่า เอฟ ซี เฮาซะก่อนที่ได้ร่วมรายงานมาคุณสมบัตินะครับข้าวเหนียวสด ปากตาดบึงกาฬนะครับแปดบาทสามสิบสตางค์ตันละ แปดพันสามร้อย ขอบพระคุณหลายๆครับแล้วก็คุณมงคลชัยข้าวเจ้านาปรังขุนหาญศรีสะเกษห้าบาทเก้าสิบสตางค์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับข้าวเจ้านาปรังร่วงแห้งอีดีครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับวิทยาการเกษตรสาขาอ่างศิลานะครับบ้านบ่าวศักดิ์ศรีเองอุบลราชธานีนะครับปรับข้าวเหนียวสดอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาทครับพี่น้องครับ แสนหนึ่ง หนึ่งพันยี่สิบ บาทหรือตกเป็นกิโลกรัมละแปดบาทห้าสิบสตางค์ตันละ แปดพันห้าร้อย ครับกขสิบห้าสดนาปรังครับพี่น้องครับสิบบาทแปดสิบสามสตางค์ครับพี่น้องแสนละ หนึ่งพันสามร้อย แสนหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลตกตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ บาทครับโอ้ไข่แน่ครับพี่น้องครับส่วนเฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกเพิ่นกะ ปรับซื้อข้าวมะลิกขสิบห้าเป็น แสนละ หนึ่งพันสามร้อย ตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ คือกันครับพี่น้องครับแต่ว่าข้าวงามปรับเพิ่มให้พุ่นเด้ครับพี่น้องครับส่วนข้าวเหนียวครับแปดบาทห้าสิบสตางค์ตันละ แปดพันห้าร้อย แสนละ หนึ่งพันยี่สิบ บาทข้าวงามปรับเพิ่มอีกครับพี่น้องครับทุ่มทองไร่ร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห่งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบหก บาทแสงดาวร้อยเอ็ด สิบหกบาทห้าสิบซ้ำเก่าร้อยเอ็ดชัยประเสริฐครับสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าเขาธกสอำเภอเมืองขอนแก่นครับปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ครับตลาดกลางพืชไร่อำเภอเมืองศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห่งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองอำนาจเจริญ หนึ่ง หมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบ โรงสีกิตวียโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับยังราคาโรงสีสาพัฒนาสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันครับพนมรุ้งเจริญผลบ้านเชือกอำนาจเจริญครับแสนละ สองพันหนึ่ง สองพันสิบ บาทครับแสนหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลตกกิโลกรัมละสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ตันละ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สหกรณ์การเกษตรม่วงสามสิบอุบลราชธานีปรับเพิ่มเป็นสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ตันละ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนเขาที่ว่าลงในช่วงนี้นะครับพี่น้องครับก็สิ ถือว่าเป็นเขาหน้าปรังนะครับทั้งภาคอีสานกับกขสี่สิบเก้ากขหกสิบเอ็ดกขแปดสิบห้านะครับปรับลดลง อีสานนี่เป็นหยังจังบ่ขึ้นเพิ่นก็ว่ามันไกลจากหม่อง ขนส่งนะครับซ้ำสิฮอดท่าโหลกท่าเรือว่าซั่นเนาะครับพี่น้องครับแต่ว่าจริงๆแล้วผู้แปรรูปทั้งภาคอีสานก็มีหลายเด้ มีหลายผู้แปรรูปเพิ่นส่งออกอาจสิยากเรื่องของการส่งอีดีนั่นล่ะครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องครับ ตองหนึ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้สุพรรณบุรีตันละ เจ็ดพัน ขอรายงานเป็นข่าวสดสำหรับข่าวหน้าปังเด้อครับพี่น้องครับกขห้าสิบเจ็ดสุโขทัย ลดลงมาเหลือ หกพันแปดร้อย บาทต่อตันครับกขหกสิบเอ็ดครับร้อยเอ็ดมื้อนี้ หกพัน ครับกาฬสินธุ์ ห้าพันแปดร้อย ฉะเชิงเทรา เจ็ดพัน ลพบุรี หกพันแปดร้อย ชัยภูมิ หกพัน บาทปรับลดลงคือกันครับสำหรับชัยภูมิครับกขเจ็ดสิบเก้าอุตรดิตถ์ เจ็ดพันสองร้อย นครปฐม เจ็ดพันเจ็ดร้อย พิจิตร เจ็ดพัน กขเจ็ดสิบเก้าก็ถือว่ายอดเยี่ยม ตองแปดครับ ซี พี แปดแปดแปด ลพบุรีนะครับ เจ็ดพัน บาทต่อตันครับทางอีสานเฮาไข่อยู่ข้าวเหนียวนะครับพี่น้องครับกขสี่สิบเก้ายโสธร หกพัน ครับร้อยเอ็ด หกพันสองร้อย กาฬสินธุ์ หกพัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับแถบนั้นราคากะสิ ต่ำสุดก็สิอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันเด้อครับสำหรับเขากขสี่สิบเก้าครับพี่น้องครับเบอร์ห้าพิจิตร หกพัน สุโขทัย หกพันห้าร้อย ปทุมธานี หกพันแปดร้อย พิษณุโลก หกพัน ครับมีข่าวบางโรงสีบางพื้นที่เพิ่นบ่ซื้อเข้าเบอร์ครับพี่น้องครับกขสี่สิบเอ็ดพระนครศรีอยุธยา หกพันแปดร้อย ฉะเชิงเทรา เจ็ดพัน กขแปดสิบห้ากำแพงเพชร เจ็ดพัน นครสวรรค์ หกพันสามร้อย สุพรรณบุรี หกพันห้าร้อย อุตรดิตถ์ หกพันห้าร้อย ชัยนาท หกพันห้าร้อย บาทต่อตันครับห้าสี่ห้าหนึ่งออกหลายขนาดครับพี่น้องครับตอนนี้พิษณุโลก หกพันสองร้อย นครสวรรค์ หกพันสองร้อย ปรับลดลงได้ครับพี่น้องมื้อนี้นครนายก หกพันสองร้อย ปทุมธานี หกพันห้าร้อย พิจิตร หกพัน ครับนครปฐม หกพันแปดร้อย สุรินทร์ หกพัน อุตรดิตถ์ หกพัน แล้วก็ อ่าพะเยาครับ หกพัน บาทปรับเพิ่มขึ้นน้อยหนึ่งครับสำหรับพะเยาจาก ห้าพันแปดร้อย นะครับเบอร์ยี่สิบสุพรรณบุรี หกพันสามร้อย อยุธยา หกพันสองร้อย ลพบุรี หกพันสามร้อย แล้วก็กาฬสินธุ์ หกพัน ครับพี่น้องครับต่อมาเป็นหอมปทุมหอมปทุมนี่ยังราคาตั้งแต่พระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่น บาทครับเพิ่มขึ้นครับสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นเอ็ดพัน ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ไหมครับพี่น้องบ่แม่น หนึ่งหมื่นเอ็ดพัน ปรับลดลงน้อยหนึ่งใช่ใช่นาท หนึ่งหมื่น ครับแล้วก็ฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่น บาทครับเป็นราคาเขานะครับหน้าปรังหน้าแล้วก็เขามะลิ หนึ่งศูนย์ห้านะครับแห่งกขสิบห้าทางอุบลราชธานีผู้ใดอยากถามซื้อข้าวพันธุ์กขสิบห้านะครับบ่าวศรีกับจังซี่ก็ขอตอบพ่อแม่พี่น้องแบบตรงๆเนาะครับว่าการสิซื้อข้าวพันธุ์กขสิบห้านี่พี่น้องก็สามารถซื้อได้ที่กรมการข้าวอุบลราชธานีเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นจำหน่ายในราคาสอบละหกร้อยยี่สิบห้าบาทนี่ล่ะบ่าวศรีจำบ่ผิดเนาะกับจำหน่ายทุกปีนะครับพี่น้องก็สามารถที่เข้าไปได้เนาะครับพี่น้องครับจังใดถ้ามีความคืบหน้าจังใดบ่าวศักดิ์ศรีสิฟ้าวรายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบโดยด่วนเนาะครับสำหรับวันนี้สมมาภาควรแก่เวลาครับพี่น้องครับขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังเด้อมีคลิปสั้นๆมาฝากพี่ฝากน้องแต่ซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่ขอบพระคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ